สวัสดีครับ ก็ จะมานะฮะสอนใช้นะครับตัวบอทของ IQ Option นะครับผมรูปแบบใหม่นะฮะแล้วก็ มีเพิ่มในเรื่องของฟังก์ชันตัว Trade Binary เข้ามานะครับ ก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ทุกอย่างรวมเข้าไปในตัวเดียวให้หมดแล้วนะฮะอันดับแรกนะฮะก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับ ก็ต้องกดดาวน์โหลดก่อน นะครับ เข้ามาที่เพจนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดนะฮะ เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์แล้วก็ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขอย้ายก่อน โอเควางไว้หน้าเดสก์ท็อป เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับผม Auto Indicator นะฮะ กด ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็รอนะฮะ รอสักครู่ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวขอ โอเค ก็กรอกนะครับ กรอกรหัสนะฮะ เดี๋ยว อ๋อ สักพัก เผลอกดชิป โอเค ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ มาตรงหน้า Home ก่อน ตรงนี้ก็สามารถเซตได้นะ ก็เลื่อนตั้งค่าได้นะครับ เปลี่ยนอันไหนใช้บ่อยก็โยกย้ายได้นะครับ โยกย้ายนะฮะ ก็ใช้ตั้งค่าบ่อยก็ย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนได้นะครับ โอเค อันนี้การตั้งค่า Martingale นะฮะ เอาเป็นลำดับประมาณนี้ก็ได้นะครับ การตั้งค่า Indicator นะครับ การตั้งค่า Martingale แล้วก็การกำหนดเงื่อนไขการเทรดเป็นช่วงเวลานะครับ แล้วก็กำหนดเงื่อนไข ได้กำไรเท่าไหร่ให้หยุดนะครับ ขาดทุนเท่าไหร่ให้หยุดนะฮะ ก็มาตั้งตรงนี้ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็ มันจะมีนะครับในเรื่องของ binary ก่อนเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของตัว binary ก่อนนะฮะก็จะมีอันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีช่วงเวลาเยอะมากเลยนะฮะอันดับแรกนะครับก่อนที่จะเล่นนะครับเราจะเห็นว่าของ binary นะครับมันจะมีเวลา นะฮะมีเวลาให้เลือกนะครับเยอะเลยนะฮะ ก็ ก่อนรัน binary ก็เช็คนิดนึงนะฮะเช็คว่าบางคู่เงินนะครับของ binary เนี่ยเขา เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะครับเขาจะไม่มีอันนี้บางครั้งบางคู่เงินจะไม่มีฝั่งนี้ให้เล่นนะครับ เดี๋ยวขอลองหาก่อนดูที่มีไหม อันนี้มี อย่าง Facebook นะครับผมอย่าง Facebook เปิดขึ้นมาแล้วนะครับมันมีแค่นี้นะฮะมันไม่มีข้างๆนะฮะก็เช็คดีเช็คหมายความว่าดูก่อนว่านะครับตรงนี้มันเปิดให้เล่นหรือเปล่าถ้าไม่เปิดให้เล่นแล้วเรามาเลือกไอ้ตรงเนี้ยนะครับเป็นตามไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเทรดไม่ได้นะครับก็ดูตรงนี้ก็ได้มันจะมี 2 อันนะครับผม5นาทีขึ้นไป1นาทีถึง5นาทีนะฮะเทรดตามนี้นะครับ ถ้าตอนนี้ก็ถ้าเกิดเป็นคู่สกุลเงินที่ให้เล่นกันก็ มีหมดเลย ยกเว้น GJ ยกเว้น CJ นะครับที่มีแค่ 1-5 นาที นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไปเนี่ยนะเดี๋ยวไปได้นะ โอเค ก็ดูก่อนนะครับก็ดูก่อนเงื่อนไขการเทรด binary นะครับก็มีแค่นี้แหละครับผมในการเล่นแล้วก็เล่นแบบปกติเลยนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็ติ๊ก OTC ด้วยถ้าจันทร์ถึงศุกร์ไม่มี OTC ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับเลือกคู่เงิน ก็เช็คอันดับแรกก่อนที่จะรันนะครับเช็คเรื่องคู่เงินก่อนว่ามันเปิดให้เราเล่นหรือเปล่า นะครับคู่ไหนที่มันไม่เปิดนะครับก็จะเล่นไม่ได้ก็คือมันจะเลือกได้นะฮะเลือกได้แต่ว่าเวลารันจริงๆอ่ะมันจะรันไม่ได้ดังนั้นเช็คคู่เงินนะครับแล้วก็เช็คในเรื่องของ time frame นะครับ เช็คในเรื่องของ time frame ให้เรียบร้อยนะครับตัวกำหนดการเล่นนะฮะแล้วก็จะมี time frame ให้เลือกนะครับตอนนี้ time frame ให้เลือกก็จะมี5วินะครับถึง1นาทีนะครับ time frame ตั้งแต่1นาทีขึ้นไปตอนนี้ยังไม่ได้เขียนเพิ่มให้นะครับก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะ ส่วนดิจิตอล ก็ ดิจิตอลเช็คอย่างเดียวนะฮะเช็คในเรื่องของคู่เงินที่เปิดให้เล่นเพราะว่าดิจิตอลนะครับมันบางครั้งมันไม่ได้เปิดทุกคู่นะฮะมันจะเปิดน้อยกว่า binary นะครับ ก็จะมีแค่3เวลาแล้วก็ไม่ต้องเช็คในเรื่องของเวลานะครับ โอเค ครับก็จะมีเท่านี้นะฮะในเรื่องของ binary แล้วก็ดิจิตอลนะครับโอเค ทีนี้ตัวใส่ password นะฮะถ้าเกิดเปิดขึ้นมาแล้วหาไม่เจอตัวเก่ามันจะมีไฟล์ user.text นะฮะเพื่อให้กรอก password นี่นั่นก่อนแล้วค่อยเริ่มใช้งานได้ไอตัวนี้ก็มากรอกในนี้ได้เลยนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมี2บัญชีนะครับผมบัญชีจริงกับบัญชีจำลองนะฮะถ้าเกิดอยากจะลอง test ก็ลองดูดีๆลองดูดีๆก่อนว่า test เนี่ยเราตั้งใจจะเลือกจำลองหรือว่าเงินจริงนะครับ เสร็จแล้วก็กดเช็คนะครับกดเช็คแล้วก็รอสักครู่นะครับผม เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นมานะครับขึ้นมานะฮะยอดเงินขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการตั้งค่านะครับการตั้งค่า ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว indicator ตัว โอ้ยเครื่องมือการเทรดไปหนึ่งลิ้นพันกันเครื่องมือการเทรดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือการเทรดนะฮะก็สำหรับใครที่นะครับอยากรู้ว่าตอนนี้เครื่องมือการเทรดหรือว่าการตั้งค่าเครื่องมือการเทรดนะครับตอนนี้มัน มีการตั้งค่าแบบไหนบ้างนะฮะก็ เข้า มาดูใน YouTube นะครับดูในช่องผมนะฮะผมก็พิมพ์ใน Google ก็ได้ว่า ESTDYSOGOODS นะฮะใน Google นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ นะครับ ก็จะมีให้ก็เข้าไปดูในช่องผมนะฮะก็เลื่อนมาหา นะครับเลื่อนมาหา นะครับผมหลักการเข้า Order ทั้ง 5 รูปแบบนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอัปโหลด YouTube แล้วเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะ แปะไว้ใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวแปะไว้ใต้ลิงก์ให้ก็จะมีหลักการเข้า Order ทั้ง 5 รูปแบบนะครับของตัว Indicator ตัวนี้ได้นะครับตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะฮะ โอเค ก็ตั้งค่าตามที่เราใช้หรือว่าคิดว่ามันจะโอเคนะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ manual ได้เลย เพราะว่ามันเป็นโปรแกรม Open อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยาก backtest นะฮะก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ go to backtest ก็จะมีฟังก์ชัน backtest ให้นะฮะก็สามารถลองเล่นดูนะฮะลอง run ดูก่อนได้ว่าไอ้ค่า indicator ที่เราจะเอามาเซตเนี่ยนะครับแบบไหนดีนะครับเซตแบบการจัดการ management ใช้การกำหนดจำนวนการ gale การ martingale แบบนี้แบบนี้ลอง run ดูนะฮะลอง run ดูว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ ก็สามารถมาลอง run ดูได้นะฮะ ก็มา backtest ดูก่อนได้นะครับ ถ้าเกิด backtest ผลพอใจแล้วนะฮะก็ค่อยมา run จริงอีกทีนึงก็ได้ หรือจะ run แบบกราฟสดไปเลยก็ได้ run แบบ pure ๆไปเลย ไม่ต้อง backtest ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัว backtest ก็จะช่วยร่นระยะเวลานะครับ ไม่ให้มันใช้นานนะครับ เพราะว่ากว่าบางครั้งเราจะ run ผลค่าหนึ่งเนี่ย บางครั้งเราเห็นว่าเออ run วันเนี้ยมันโอเคเว้ย แต่เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะดีด้วยหรือเปล่า ก็ลองมา backtest หลายๆวันดูก่อนก็ได้นะครับ โอเค วิธีการใช้งานถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ตั้งค่า indicator ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กด start ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวแก้กราฟให้ด้วยนะฮะ ตัวแก้กราฟเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในกรณีที่ คือ indicator นะครับ เครื่องมือในการเทรดนะฮะที่สามารถตั้งได้ ตอนนี้ส่วนมากมันจะเล่นกับช่วงที่มันเป็น sideway ช่วงที่เป็น sideway คือช่วงที่มันมีเป็นขึ้นและลงขึ้นและลงนะครับ ก็คือเป็นในลักษณะประมาณนี้นะฮะผม ช่วงที่มันเป็นเทเนี่ยมันจะเสีย มันค่อนข้างที่จะเสียเลยนะฮะ ก็คือเสียกันเสียติดติดกัน ตัวแก้กราฟหมายความว่าถ้าเกิดออก sell ไปแล้วนะครับ แล้วแพ้นะฮะ มันจะไม่ออก sell อีกจะรอออก buy ก็คือรอออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะเข้ามาช่วยนะครับ จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้ ก็ลอง backtest หรือว่าลอง run ดูก่อนนะครับ ลองเล่น demo กันดูก่อน สมมุติว่าผมจะลอง ตั้งค่า indicator เป็น 0.1 อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า SMA บวก SMA นะฮะ SMA 2บวก SMA 5 นะครับ แล้วก็ลอง run ดู ก็เช็คดูก่อนดิจิตอลนะครับ คู่เงิน EU เปิดไหมลองดูดิจิตอล สมมติผมชอบเล่น UJ ผมเล่น UJ แล้วกัน นะครับ เป็นกราฟปกติไม่ใช่ OTC นะครับ ลอง start นะฮะ อันนี้คือเริ่มแล้ว ปุ๊บเริ่มปุ๊บออกออเดอร์เลย เพราะว่าเส้นมันค่อนข้างที่จะไวนะครับ เส้นมันค่อนข้างที่จะไว เพราะว่ามันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 5 กับ 2 เองนะครับ อันนี้ก็ martingale นะครับ3รอบ ถ้าเกิดแพ้ 3 รอบนะครับ แล้วก็มันจะหยุด 1 นาทีนะฮะ แล้วก็ค่อยเกลต่ออีก3รอบนะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แบบว่ากำหนดมีตัวหยุดด้วยตัวนาทีหมายความว่า ถ้าเราจะให้มัน martingale แบบไม่ต้องหยุดก็คือ martingale ให้ครบไปเลย ก็ติ๊กออกนะครับ ติ๊กตัวหยุดออกนะฮะ ก็จะใช้แค่ตรงนี้ ถ้าเกิดไอ้ตรงนี้ตั้งไว้ 3 ใช่ไหมมันหมายความว่าถ้าเกิดแพ้แล้วเนี่ยก็คือเกลอีก 3 รอบ ถ้าเกลครบ 3 รอบนะฮะ แล้วชนะก็กลับเป็นค่าเงินปกติ แต่ถ้าเกิดแพ้เกลครบ 3 รอบ แล้วแพ้ก็กลับเป็นค่าเงินปกติ นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราติ๊กไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเกลตรงนี้แพ้เนี่ยอย่างถ้าเกิดตอนนี้มันแพ้ครบ 3 รอบก็จะหยุดเทรดก็คือไม่มีการออกออเดอร์เพิ่มไปอีก 1 นาที แล้วค่อยออกออเดอร์เพิ่ม อีก 3 รอบนะครับ อันนี้คือหลักการก็มาตั้งค่าได้นะฮะอยากได้เท่าไหร่ก็มาตั้งค่าได้เลย ส่วน auto หมายความว่านะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันให้ผลตอบแทนที่ 87% นะครับ มันก็จะ เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นไอ้ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนมันให้ 80% นะครับ ถ้ามันแพ้มันจะออกออเดอร์ที่ โดยการทบไม้โดยคูณที่ 2.2 นะครับโดยคูณที่ 2.2 แต่ถ้าเกิดจะไม่ใช้ auto ก็ได้เหมือนกัน ก็มากำหนดตรงนี้เอาว่าให้มันทบไม้ทีละเท่าไหร่นะครับ 2.5 2.1 2 อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดผมแนะนำก็แนะนำตั้งเป็น auto ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เงินทุนหวือหวาเยอะแยะนะฮะ ก็ถ้าเกิดดูอย่างก่อนหน้าเนี่ย อย่างไอ้ตัวเนี้ย martingale เป็น 2 ครั้งเนี่ยใช้ทุนไม่เท่าไหร่เลย ใช้ทุนไม่เท่าไหร่เองนะฮะ มันใช้ทุนน้อยมาก อย่างอันเนี้ย martingale 3 ครั้งเนี่ย1 2 3นะฮะ ก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับทำให้ทุนน้อยๆก็ยังพอได้ ขั้นต่ำก็ประมาณ 70 ดอล70 ถึง ไม่มี limit เลยนะฮะ ก็แล้วแต่ทุนใครเยอะทุนใครมาก แล้วก็หรือว่าแล้วแต่การ manage การจัดการอะไร บอทเป็นบอท open นะครับ ไม่ใช่บอท fix ไม่ใช่แบบว่าผมบอกว่าคุณซื้อบอทตัวนี้มา คุณใช้ค่าแบบนี้แล้วคุณจะรวย นะฮะ อันนี้คือผมทำเป็นแบบ open คุณมา adapt คุณมาตั้งค่าทุกอย่างได้เลย นะครับ มาลองเล่นได้เลยนะฮะผม ถ้าคุณคิดว่าเทคนิคของคุณดีนะครับ เทคนิคของคุณ ตรงตามกับตอนนี้ที่บอทของผมมีอยู่ คุณมาลองใช้ คุณมาลองเล่น คุณลองมา run ดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าเทคนิคที่คุณใช้ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไอตัวนี้ถ้าเกิดใครอย่างที่ผมบอกว่าบอทมันเล่นช่วงนี้มันเป็น sideway นะครับ มีขึ้นมีลงได้ดีนะฮะ ถ้าไม่อยากติ๊กตัวแก้กราฟ ถ้าไม่อยากติ๊กตัวแก้กราฟก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างเช่น คุณดูว่าไอ้คู่เงิน ตอนนี้มันมา EU แล้วเว้ย อ๋อโอเคตอนแรกโอเคเข้าใจแล้ว ตอนแรกที่เราเริ่ม run ใช่ไหมฮะเราไปกดเลือก EU ก่อนไงพอกดเลือก EU แล้วก็กดเช็คทีนี้แล้วพอเรามาเปลี่ยนเป็น UJ ใช่ไหมฮะพอเรามาเปลี่ยนเป็น UJ เนี่ยเราไม่ยอมกดเช็คอีกรอบนะครับถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นถ้าเราเปลี่ยนคู่เงินนะครับถ้าเราเปลี่ยนคู่เงินหรือว่าเปลี่ยน time frame หรือว่าเปลี่ยนการตั้งค่าให้เรากดเช็ค 1 ครั้งให้เรากดเช็ค1รอบ ได้กดเช็ค กดเดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้มันออกออเดอร์อยู่ นี่อันนี้ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมเราตั้งค่าว่าเป็น UJ ทำไมมันออก EU วะ สมมติว่าเราอยากเปลี่ยนการตั้งค่าเราอยากเปลี่ยนกราฟนะฮะ อันดับแรกต้องรอให้มันจบออเดอร์ก่อนนะครับจบออเดอร์เสร็จแล้วกดหยุด นะครับกดหยุดแล้วก็กดเช็คนะฮะมันก็จะเปลี่ยนการตั้งค่าไปตามที่เรา เปลี่ยนนะครับ กดหยุด ครับ โอเคตอนนี้มันหยุดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอให้มันจบออเดอร์ก่อน มันค่อนข้างไวนะการตั้งค่าที่ผมตั้งเนี่ยมันค่อนข้างไวเลยเพราะว่ามันใช้ SMA 5 กับ 2 นะครับตัดกัน และยิ่ง time frame 5 วินี้มันหวือหวามากนะครับวิ่งเร็วมาก มันก็เลยทำให้เกิดการตัดกันบ่อยแล้วออกออเดอร์ค่อนข้างที่จะออเดอร์ต่อออเดอร์เลย นะครับ ส่วน CPU ก็ น่าจะค่อนข้างอยู่ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่เยอะอยู่ ตอนนี้หยุดแล้วนะครับเราก็กดเช็คนะฮะ พอกดเช็คเนี่ยมันก็จะบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนการตั้งค่าจาก EU นะฮะ time frame 5 วิไปที่ EJ นะครับ time frame 5 วินะครับผม ทีนี้เมื่อมันเปลี่ยนการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกด run ได้เลยนะฮะก็กด start นะครับ ก็การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ลองเล่นดูถ้าเกิดสงสัยอะไรก็สอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับตอนนี้มันมาออก UJ แล้วนะครับ มาออก UJ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เลือกได้นะฮะว่าจะให้มัน put อย่างเดียวหรือว่าเอา down ด้วยนะฮะออก sell หรือออก buy อย่างเดียว หรือออกพร้อมกันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ติ๊กได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยาก save ก็ save ผลการ run หรือว่าการเทรดการเล่นก็มา save ตรงนี้ได้นะฮะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะก็ถ้าเกิดสงสัยนะครับหรือว่าติดปัญหาเจออะไรนะฮะก็สามารถทักเข้ามาแจ้งใน LINE หรือว่าใน LINE กลุ่มได้นะครับมาสอบถาม นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ